ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยสมเด็จโตวันนี้เป็นการตอบปัญหาธรรมในหัวข้อเรื่องดวงวิญญาณมีจริงไหม ลูกศิษย์ อยากรู้ว่าดวงวิญญาณมีจริงไหมเจ้าคะ หลวงปู่เมตตาตอบ ดวงวิญญาณมีจริงไหมหมายถึงว่าผีมีจริงหรือเปล่าอย่างนี้หรือถ้าฉันบอกว่าเขาอยู่กับโยมล่ะตามช่องว่างที่โยมนั่งอยู่เล่าก็มีวิญญาณแม้ในตัวเราก็เป็นวิญญาณอันว่าผีนี้คืออะไรอยู่ที่ไหน อยู่ที่ป่าช้าหรือเปล่าจริงๆแล้วผีนี้ก่อนจะไปอยู่ที่ป่าช้าก็อยู่ในกายเรานี้แล เมื่อเรานั้นไม่สามารถประชุมธาตุทั้งสี่ได้ด้วยอำนาจแห่งดินน้ำลมไฟไม่สามารถประชุมธาตุกันได้เมื่อลมหายใจไม่เข้าแล้วไม่ออกแล้วก็ชื่อว่าตายลงไป ก็ไม่ต่างอะไรกับท่อนไม้ท่อนฟืนปล่อยไว้สองสามวันบ้างสองสามสัปดาห์บ้างแล้วก็เป็นของเป็นศพเป็นของเหม็นเน่าจึงเรียกว่าผี นั้นการที่ว่าเรานั้นยังมีลมหายใจอยู่เคยพิจารณาบ้างหรือไม่ว่าบางครั้งร่างกายนี้ก็มีกลิ่นเหม็นออกมาตอนที่เราไม่ได้ทำความสะอาดมีกลิ่นเหม็นไหม ร่างกายเรานั้นเมื่อไม่ได้อาบน้ำชำระร่างกายมีกลิ่นไหมมีกลิ่นคาวออกมากลิ่นสาบออกมาไอสาบนี้เขาเรียกว่าสาบผีคำว่าผีคือซากศพนั้นแล อันว่าวิญญาณก็คือตัวรู้แห่งจิตวิญญาณจิตเขาเรียกเป็นดวงจิตหนึ่งคนก็คือหนึ่งดวงแต่อารมณ์ของจิตนั้นมีมากมายนักคำว่าอารมณ์ของจิตนี่เป็นไปตามความอุปาทานของธาตุขันธ์ในความยึดปรุงแต่งในความอยากในความพอใจนั่นก็เรียกว่ากิเลสตัณหาที่มันร้อยรัดเป็นภพเป็นชาติเป็นวัฏฏะนี้แลจึงเรียกว่าอารมณ์ของจิต อารมณ์ของจิตนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ซ้อนกันได้อยู่ตลอดเวลาบางทีก็นับไม่ได้เขาเรียกว่านับไม่ทันเรียกว่าไม่เท่าทันในอารมณ์นั้นจึงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกขณะของจิตนั้นแล ดังนั้นหมายถึงว่าวิญญาณก็ดี ผีก็ดี ดวงจิตก็ดี ก็มีอยู่ในกายของเรา ดังนั้นเขาบอกว่าคนในโลกนี้ที่จะไม่มีความกลัวเลย คือเป็นบุคคลประเภทใด ก็คือบุคคลประเภทที่ไม่ได้ทำชั่วแล้วทางกาย ทางวาจา และทางใจ อย่างนี้เขาจะไม่มีความกลัวใดๆอีก เช่น พระอรหันต์ พระอริยบุคคล พระขีณาสพทั้งหลาย เหล่านี้เขาจะไม่มีความสะดุ้งผวาความกลัวใดๆ ที่จะมาทำให้เขานั้นทุกข์ร้อนได้อีก เพราะเขาได้ละความชั่วไว้หมดแล้ว ทรงเหลือไว้แต่กุศลและกรรมดี เขาจึงไม่กลัวในสิ่งใด เพราะเขาไม่ได้ล่วงละเมิดในกรรมใดๆอีกเลย อย่างนี้บุคคลแบบนี้แล จึงไม่มีความสะดุ้งกลัวผวา เพราะเขามีสรณะเป็นที่พึ่งแล้ว ถ้าบุคคลปกติทั่วไปแล้ว จะต้องมีความกลัวอยู่ เพราะสิ่งที่เราทำไปนั้นมีกุศลบ้าง อกุศลบ้าง ในกรรมทุจริตบ้าง ในวาจาทุจริตบ้าง ใจอย่างทุจริตบ้าง อย่างนี้ นั้นการกระทำใดๆลงไปแล้ว นี่เขาเรียกมันทำไปแล้ว แล้วทำให้เราเดือดร้อนในภายหลังนั้นแล เราจึงต้องระลึกถึง ต้องกลัวบาปกลัวกรรม เมื่อมันจะมาถึง กลัวในความผิดที่เรากระทำ ไม่อยากให้ใครรู้ใครเห็นนี้แล นี่ก็เป็นความกลัวอย่างหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่โยมถามว่าดวงจิตและดวงวิญญาณ หรือผีสางมันมีจริงหรือไม่ เราไม่ต้องไปดูที่ไหน หรือที่ต้นไม้ หรือภพภูมิของเทวดาก็ดี ในอากาศธาตุก็ดี ในเทวโลกพรหมโลกเราก็ยังไม่ต้องไปดูไกล เราดูที่กายดูที่จิตของเรา แม้ว่าในกายนี้มีกายอันใดที่ให้ประโยชน์ ชื่อว่าประโยชน์แล้ว ย่อมมีเทวดามาสถิตมาดูแล เช่น เทวดาที่มีมิจฉาทิฐิเป็นอย่างไร ก็เทวดาจ้องไปทางล้างผลาญ ให้เรานั้นทำแต่กรรมชั่ว ทำแต่ความเลวทราม นี่เขาเรียกว่าเป็นเทวดาชั้นเลว เทวดาชั้นดีเป็นอย่างไร คือเทวดาที่มีสัมมาทิฏฐิชอบ ที่จะนำพาให้ดวงจิตเรานั้น คอยดลจิตดลใจให้เรานั้นสร้างแต่กรรมดี อย่างนี้เรียกว่าเทวดาชั้นดี ถ้าพูดง่ายๆ ก็ว่าเทวดาชั้นเลวนี้เรียกว่าเป็นมาร เพราะมารก็เป็นผู้มีฤทธิ์ เทวดาชั้นดีเขาเรียกว่าเทวดาที่มีกุศลกรรมที่ทำมาดี นั้นเรียกว่าเป็นผู้ที่มีเทวดา ผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิชอบ อย่างนี้ก็จะพาให้เรานั้นสร้างแต่กรรมดี แต่อย่างว่าแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วแล้ว เทวดาดี เทวดาชั่วก็ดี ให้เรานั้นเลือกดู เลือกที่จะเป็น นี่คือความเป็นธรรมดาของจิต โดยธรรมชาติจิตมันชอบไหลไปสู่ที่ต่ำ ก็คือไปในทางอกุศลเสียมากกว่าไปในทางกุศล ดังนั้นแล้วบุคคลใดที่มีฐานจิต มีบารมีวาสนาเก่า ชอบในทาน ศีล ภาวนาเป็นทุน ให้ทาน มีเมตตาต่อสัตว์เหล่านี้ เป็นผู้มีกรรมดีมาเกิด หรือเรียกว่าลงมาจากสวรรค์ชั้นฟ้า แต่บางคนนั้นติดนิสัย ติดวาสนาในอกุศล ในกรรมชั่ว ในนรกก็ดีมาเกิด ก็จะมีจิตที่มีแต่มิจฉาทิฐิ จึงเรียกว่าเกิดมามืด เมื่อเกิดมามืดก็หลงในความมืด ในมิจฉาทิฐิ ในกรรมในอกุศล คิดว่ามันดีอย่างนี้ บางคนเกิดมาสว่าง คำว่าเกิดมาสว่างนี้เป็นอย่างไร ก็เกิดมาด้วยกรรมดี เกิดมาเพื่อที่จะมาสร้างบารมี เกิดมาด้วยการอธิษฐานลงไป เมื่ออธิษฐานลงมาจุติเกิดแล้ว พอรู้แล้วก็ย่อมมีญาณบารมี มีญาณทัศนะ ที่รู้ว่าในอดีตเราเคยกระทำอะไร ก็มาอธิษฐานต่อ มาสร้างบารมีต่ออย่างนี้ นี่เรียกว่าผู้มีญาณบารมี เรียกว่ามีบุญมาเกิด จริงๆแล้วมนุษย์ทั้งหลายที่เกิดมา ล้วนมีบุญมีกรรมแตกต่างกันไป บางคนก็มีบุญน้อย บางคนก็มีบุญมาก ถ้ามีบุญน้อยเป็นอย่างไร มีบุญน้อยก็มีอุปสรรคในทางโลกมาก มีบุญมากก็มีความคล่องตัวในทางโลกมาก อย่างนี้ บางคนที่เกิดมาแล้วฐานะยากจนขัดสนข้นแค้น ก็เพราะอำนาจแห่งบุญกุศลที่เราสะสมในทาน ศีล ภาวนา และการละเมิดในศีลก็ดี แต่บางคนที่เขาเกิดมายากจนข้นแค้นก็ดีแล้ว ล้วนแต่เป็นวิบากกรรมที่เคยสร้างกรรมไว้ แต่ถ้าเขาเกิดมามีบุญญาธิการดี เขาสามารถนำพาดวงจิตและตัวของเขาเองนั้น หลุดพ้นจากความยากจนขัดสน ด้วยการประกอบคุณงามความดี หรือทำกุศลความดี เจริญในทาน ศีล ภาวนา มีจิตเมตตา จิตบุคคลใดที่มีจิตเมตตา เจริญในทาน ศีล ภาวนาแล้วนี่ แม้ว่าจะเกิดมายากจนต่ำต้อยเพียงใด ไม่นานแล้วก็ย่อมมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู อย่างนี้ เพราะอำนาจแห่งบุญ เรียกว่าเกิดมามีฐานบุญมา จึงเรียกว่าเกิดมาสว่าง เมื่อเกิดมาสว่างแล้ว ก็จะมีความกลัวที่จะกระทำกรรมชั่ว ไม่คิดจะกระทำกรรมหนัก หรือฆ่ามนุษย์ด้วยกันอย่างนี้ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีเทวดาที่มีหิริโอตปะ มีความยับยั้งชั่งใจ อย่างนี้จิตจึงเรียกเป็นเทวดา แต่จิตมนุษย์ที่ว่าคิดจะประหัตประหาร เอารัดเอาเปรียบ ข่มเหงรังแกมนุษย์ด้วยกันก็ดี ข่มเหงด้วยสัตว์ก็ดี เหล่านี้เรียกเป็นสัตว์นรกมาเกิด แม้มีกาย แต่ก็เป็นจิตของสัตว์นรกที่มันติดมันฝังมาจากในอเวจีนั้นแล ดังนั้นแล้วจงพิจารณาตัวตนของเราในดวงจิตวิญญาณว่าเราเกิดในภพภูมิใด เราก็จะได้รู้ในโทษคุณของเรานั่นเอง น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล เพจธรรมมหัศจรรย์ ตามรอยธรรมสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี มาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ